สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel นะครับ วันนี้ผมมี Nissan NV ครับ ปี 1998 ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 cc 110 แรงม้าครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับ เกียร์ manual นะครับ 5 สปีด รถคันนี้สวยเดิมมากครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถสไตล์เดิมไมล์น้อยมากครับ ผมการันตีให้ได้นะครับว่ารถคันนี้สภาพ 1 ใน100 แน่นอนครับ เพราะว่าผมได้จัดทำสี สีไม่ได้เปลี่ยนครับ แต่ว่าเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่แล้วเรียบร้อยครับ จุดเดิมอาร์คเดิมทุกอย่างยังอยู่ครบครับ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ ผมเชื่อได้นะครับว่าในท้องตลาด ถ้าเราไปเดินซื้อนะครับไม่มีแน่นอนนะครับสภาพแบบนี้นะครับคันนี้เอกสารพร้อมโอนครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับรถสวยมากครับแล้วผมก็จะมี story ให้ดูนะครับว่าผมเป็นคนบิวเองทำเองรถคันนี้ body สวยมาอยู่แล้วครับไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน แล้วก็เสน่ห์มันอยู่ที่ภายในด้วยนะครับยางใหม่ครับเป็นปี 2023 ครับ0กิโลนะครับผมก็ได้จัดทำช่วงล่างให้ใหม่แล้วเรียบร้อยรถคันนี้คุ้มมากครับคุ้มค่าคุ้มสภาพ คุ้มกับเงินที่เราจ่ายแน่นอนครับ ก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะครับเข้ามาดูคลิปแล้ว อยากดูรถคันไหนนะครับ แจ้ง EP ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมใส่ EP ไว้ใต้คลิปนะครับ ก่อนที่จะมีคำว่ารถมือ2นะ อย่าลืมนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับ รถไปทำช่วงล่าง Nissan NV ช่างจากพิษณุโลกมารับให้ที่ร้าน เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่พิษณุโลกครับ เอา Nissan NV มาทำช่วงล่างใหม่ วันเดียวเสร็จ รถเยอะมากนะครับที่นี่เข้ามาเรื่อยๆ อันนี้เท่าไหร่ครับ
จ่ายแล้วไง
อ๋อจ่ายแล้ว
กินไม่ดูหน่อยทำอะไรไปมั่ง
<laughs> โอเค ครับผม คันนี้ก็ทำช่วงล่างไปครับหมด 6,500 บาทไล่ลูกหมากอ่ะโอเคครับฝากติดตามด้วยครับ คันนี้เป็น Nissan NV ครับ ปี 1998 ครับ รถเป็นตัวแคปใหญ่ครับ เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดครับ 1,600 cc ครับ twin cam แลดูคลาสสิกมาก ๆ ครับ รถคันนี้สวยมากครับ ผมได้ทำสปาภายในและภายนอกใหม่นะครับ แล้วก็ได้จัดทำสีใหม่นะครับ คันนี้ตีอาบนะครับ รถมันไม่ได้โดนอะไรนะครับ เพราะว่ารถสีมันซีดนะครับ ผมก็ได้จัดทำสีใหม่ทั้งคันครับ เพราะว่าจะได้ตอบโจทย์ในการใช้งานเลยนะครับ รถจะได้พร้อมใช้นะครับคันนี้เป็นตัวแคปใหญ่ครับ รถหน้าเดิมท้ายเดิมครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ ผมการันตีเลยว่ารถคันนี้สวยเดิม แล้วก็สภาพ1ใน100แน่นอนครับ เรามาดูห้องเครื่องรถคันนี้ครับ คันนี้เป็น Nissan NV ครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 cc twin cam ครับ รถคันนี้น่าใช้มากๆครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดแล้วนะครับ ไม่ใช่เครื่องยนต์คาร์บูเรเตอร์นะครับ คันนี้ก็ได้จัดทำช่วงล่างมาใหม่ครับ แล้วก็เบ้าหัวโช้คเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ยางฝาครอบวาล์วเปลี่ยนใหม่ครับน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ แล้วก็พวกน้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ ช่วงล่างก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ เพราะว่าเบ้าหัวโช้คเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับ ตรงนี้ใหม่ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนไม่สบายใจครับ สามารถให้ช่างรู้ใจนะครับของลูกค้าของท่านมาสามารถตรวจสอบได้เลยว่ารถผมได้ service ช่วงล่างจริงไหมนะครับ service ตรงไหนบ้าง ผมรายงานตรงไหมนะครับ มาดูรถที่หน้างานได้เลย ด้านขวาของตัวรถครับเบ้าหัวโช้คใหม่นะครับ เบ้าหัวโช้คบนนะครับ เป็นลูกยางหัวโช้คใหม่ที่ รถเก๋งมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วตามอายุ ต่อให้ไม่ใช้งานก็มีอายุครับ เพราะว่าลูกยางตัวนี้มันจะรับน้ำหนักโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็เบ้าหัวโช้คครับ เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบซิลิโคนเดิมรอยต่อเดิมจากโรงงานครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับ ตรงนี้เป็นสนิมหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันใกล้น้ำมันเบรกนะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการใช้งานหรือรถมือสองครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าคันหน้าเดิมครับ ติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดครับ ติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆของบริษัทก็ยังอยู่ครบครับ ตรงนี้จะติดมาจากบริษัทที่ผลิตรถนะครับ ด้านหน้าเดิมครับ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับ คันหน้าเดิมสีเดิมจากโรงงานแน่นอน รถไม่เคยทำสีนะครับสำหรับห้องเครื่อง รอยต่อเดิมพับเดิมอาร์คเดิมจากโรงงานครับ ดูดีๆนะครับ รถนะครับที่ผมรายงานตรงแบบนี้ ผมการันตีเลยว่ารถคันนี้ผม service เองทำสีเองนะครับ เบ้าหัวโช้คเดิมเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบครับ สีห้องเครื่องเดิมเลย มาดูตรงนี้นิดนึงครับ เพจก็ยังอยู่ครบครับ เป็นเพจเดิมจากโรงงานเพจไม่เคยขยับครับ ตรงนี้จะเป็นเพจแล้วก็มีพวกตำแหน่งแจ้ง engine พวกอะไรเงี้ยครับ เป็นรหัสเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสตัวถังนะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์นิดนึงสำหรับรหัสตัวรถ นะครับ ตรงนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ แต่มาดูหน้างานได้เลยสำหรับ fitment รถคันนี้นะครับผมก็ได้จัดเปลี่ยนล้อแม็กใหม่แล้วก็ยางใหม่ให้นะครับ ไม่ใช่ยางมือ2นะครับแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพียงแต่ว่าผมเอามารีวิวให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนรอกันเหลือเกินนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ คันนี้ภายในสวยมากครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าน่าจะสภาพ1ใน100นะครับคันนี้ครับเป็นล้อแม็กลาย BBS ครับหน้าก็จะแคบกว่าหลังก็จะกว้างกว่านะครับล้อก็จะพอดีซุ้มนะครับมันก็อาจจะมียื่นๆเหลือบๆนิดนึงนะครับแล้วก็จะเป็นออฟลึกครับเพราะว่ายางเนี่ยก็จะอมๆนิดๆนะครับผมก็ได้จัดใหม่ให้นะครับไม่ใช่มือ2นะครับล้อไม่มีตำหนิครับรถใหม่มากแล้วก็ช่วงล่างใหม่มากลูกปืนล้อ service ใหม่ครับ ยางก็จะเป็นยางปี 2023 นะครับ ยางใหม่แกะกล่องครับ ไม่ใช่ยางมือ 2 ครับ ผมก็ต้องย้ำกับลูกค้าอีกทีนึงนะครับว่ารถมือ2นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้รถสมบูรณ์จริงๆนะครับ อย่าไปเห็นแก่ราคาถูกครับ ต้องดูที่สภาพเป็นหลักด้วยนะครับ ส่วนใหญ่รถอาจจะย้อมมา หรือว่ารถอาจจะมีสภาพที่มันโทรมใช้งานมาหนักนะครับ แต่สำหรับคันนี้ใช้งานน้อย แล้วก็ไมล์น้อย แล้วก็ไมล์แท้แน่นอนครับ ลูกค้าอาจจะจ่ายเพิ่มกว่าเดิมนิดนึงจากราคาตลาด แต่ว่ารถคันนี้ผมสามารถทำให้พร้อมใช้งานสำหรับรถยนต์คันนี้ครับสีเต็ม 100%ครับ แล้วก็ยางใหม่ช่วงล่างใหม่ทั้งหมดครับ หาช่างรู้ใจมาดูงานกับผมได้เลยครับ คันนี้จากช่อง YouTube 168 รีวิวจริงใจแล้วชัดเจนครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับหลังคา Carry Boy ครับ ติดรถครับสำหรับ Nissan NV นะ ถ้าจะให้มีเสน่ห์นะครับ ต้องมีหลังคาติดมาด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะสามารถเก็บของแล้วก็ใส่ของได้ แล้วก็สามารถนั่งได้นะครับ หัวไม่ติดหัวน่าจะพอดีหัวนะสำหรับตัวผม เด็กก็สามารถนั่งได้ครับ แล้วก็สามารถขนของได้ไม่เปียกฝนครับ เพิ่มเติมครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟแท้ของนิสสันนะครับ ดูดีๆนะครับนี่ด้านซ้ายของตัวรถก็เป็นไฟท้ายแท้ของนิสสันนะครับนี่ เป็นรถที่สภาพดีมากนะครับ สภาพ1ใน100แน่นอนครับ ผมการันตีเลยรุ่นนี้หายากนะ ถ้าสภาพแบบนี้ด้านในของกระบะนะครับ กระบะไม่เคยทำสีนะครับ เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานครับนี่ครับก็จะมีร่องรอยในการใช้งานบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถมือ2ครับฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้สีเดิมจากโรงงานนะครับ สวยมากนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ ร่องรอยการใช้งานในการขนของก็มีบ้างครับคันนี้ผมการันตีเลยว่ารถสวยมาก สภาพ1ใน100นะครับ เจ้าของดูแลดีนะครับ ไม่ค่อยได้จอดตากแดดซะแน่นอน ด้านซ้ายของตัวรถครับเม็ดอาร์ครอยต่อเดิมพับเดิมจากโรงงานไม่มีตัดต่อหรือเจียแต่งครับ นี่ผมเอามา body สวยแบบนี้ครับ ผมก็มาทำสีอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ทำช่วงล่างใหม่ service ในส่วนที่น้ำมันซึมหรือว่าเยิ้มนะครับ ผม service ให้ใหม่หมด ปัญหาความร้อนไม่มีแน่นอนครับสำหรับรถคันนี้เอามาดูด้านขวาของตัวรถกันบ้างครับพับเดิมอาร์คเดิมครับรอยต่อเดิมพับเดิมจากโรงงานรถไม่มีชนหนักแน่นอนครับผมการันตีเลยว่ารถคันนี้สวยครับ นี่สวยมากครับนี่ครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานครับผมก็พยายามจะรายงานให้ดูทุกจุดนะครับ ผมก็พยายามจะเก็บเดิมที่สุดครับโลโก้อะไรผมก็พยายามจะเก็บไว้ให้หมดนะครับสำหรับโลโก้ของตัวรถนะครับ ติดรถมาเลยเป็นของแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีของเทียมนะครับสำหรับตัวรถคันนี้เป็นของแท้เดิมจากโรงงานหมดยกเว้นล้อนะครับ แล้วก็ช่วงล่างผมทำใหม่ครับ มาดูประตูกันบ้างครับ ประตูก็นี่ครับ รถบางมาก รถบางมากครับ ประตูเนี่ยปิดง่ายครับ ประตูรอยต่อเดิมนะครับ รอยต่อเดิมแล้วก็เส้นสายตรงคงเดิมครับ รถบางๆ นี่ครับ นี่ครับ รถบางมาก รถบางทุกจุดครับ รถบางทั้งคันนะครับสำหรับรถ Nissan NV คันนี้อ่ะ นี่ครับ พับเดิม รอยต่อเดิม ประตูเดิมนะครับ ปิดนุ่มมาก นี่ฮะ จากห้องเครื่องแล้วนะครับ มาดูภายในแผงประตูอะไรสวยหมดนะครับ แผงประตูสวยใสมาก แล้วก็ภายในสวยมากครับกลิ่นสไตล์ Nissan NV ยังอยู่นะกลิ่นสไตล์รถ Nissan 90 ยังอยู่ครับ เหมือนกับเป็นรถใหม่กลิ่นรถใหม่ที่ศูนย์นะครับกลิ่นรถใหม่โชว์รูม นะครับทำไมผมถึงบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูแล้วกันนะครับรถคันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานตรงนี้ครับโลโก้นิสสันยังอยู่ครบเห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นคราบสีนะครับที่ผมทำใหม่ ผมจะพยายามเทียบสีให้เหมือนดูเดิมมากที่สุดครับ ตรงนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ เสาเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ตรงนี้ยังอยู่ครบครับ รอยต่อเดิมนะครับ รถไม่มีผุแน่นอนครับ ตรงนี้รอยต่อเดิมจากโรงงานครับ ถามว่าเสน่ห์1ใน100แน่นอนครับ ตรงนี้ชอบผุกันมากๆเลยนะครับ ตรงนี้รอยต่อเดิมครับ ไม่มีทำสีนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงาน นี่ เสาสีเดิมจากโรงงาน พับเดิมจากโรงงาน ประตูไม่เคยถอดครับ จริงๆ ตรงนี้ไม่ต้องถอดก็ได้นะ ผมจะขออนุญาตไม่ถอดนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ นี่รอยเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ มาแล้วตรวจสอบว่ารถผมเคยอุบัติเหตุหนักมาแล้วกัน ผมคืนเงินมัดจำที่หน้างานได้เลย หรือว่าคืนค่าตกใจและค่าเสียเวลาที่ลูกค้าเดินทางมานะครับ ผมคืนให้แน่นอนครับ หรือว่าลูกค้ามั่นใจผมให้ผมไปส่งรถให้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้ารายงานไม่ตรงนะครับ ผมคืนเงินมัดจำที่หน้างานได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เบาะสวยมากนะครับ เบาะก็จะเป็นทรงเดิมทั้งหมดนะครับ นี่ฮะเบาะก็จะเป็นเบาะเดิมทั้งหมดนะครับ เบาะเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับทำไมผมถึงบอกว่าเป็นเบาะเดิม 1แล้วรถไม่น้อย 2 เบาะแบบนี้นะครับ เดิมแน่นอนครับ เดิมจากโรงงานแน่นอนครับ หาที่ไหนไม่มีแล้วนะครับ ถึงมีก็มีน้อยมากนะครับสำหรับนักเลงรถที่เขาต้องการสะสม เสน่ห์อยู่ที่ตรงนี้ครับ รถไม่น้อยครับ รถไม่แค่160,000เท่านั้นนะครับ ภายในสวยดูจากพวงมาลัยนะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยได้จอดตากแดดด้วยนะครับ พวงมาลัยก็จะมีคราบเหลืองบ้างเป็นเรื่องปกติของอายุการใช้งานครับ อายุตัวรถนะครับ หนังทุกอย่างมันมีอายุครับ เพราะว่ามันโดนลมอะไรประมาณนี้ แต่ลายของหนังยังอยู่นะครับนี่ครับ ลายของหนังยังอยู่ รถเนี่ยสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีตำหนิบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งาน รถผมใช้งานทุกวันนะครับคันนี้มันก็ไม่ได้ดูสะอาดมากนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจ ผมจะทำให้สะอาดกว่านี้ครับ เสน่ห์ของคันนี้ครับ มาดูตรงนี้เลย รถคันนี้ครับ ก็จะมีถุงพลาสติกนะครับ หุ้มไว้อยู่ภายในสวยครับ เพดานสวยมากนะครับ เพดานสวยมากแล้วก็ยางขอบกระจกต่างๆนะครับ เหมือนของใหม่เลยนะครับ ดูนี่ครับ ยางขอบกระจกต่างๆ เหมือนของใหม่ครับ ก็จะมีเนื้อเขาเรียกว่าเป็นเนื้อแป้งที่เคลือบยางอยู่นะครับ ตรงนี้จะสดมากๆนะครับ ทั้งคันนะครับ ทั้งคันนี่ครับ จะเป็นเนื้อแป้งนะครับ ตรงนี้ยางใหม่นะครับ ยางยังใหม่อยู่ แล้วก็ยังนุ่มอยู่นะครับ เวลาเราสัมผัสเนี่ยก็จะนุ่มมากนะครับ นี่คือยางใหม่ของมันนะครับสำหรับขอบกระจกนะครับฝ้าเพดานสวยครับ สวยมากนะครับนี่ครับรถที่มีเสน่ห์มากก็คือว่ารถ 90 ที่ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก แล้วก็ดูแลดีมาก ด้านซ้ายของตัวรถครับมาดูประตูกันบ้างนี่ครับ ประตูไม่มีตกนะครับ ประตูปิดนุ่มนวลนะครับ แล้วประตูเบามากนะครับ เพราะว่ารถบาง นี่ครับ รถบางมากครับ รถบางมาก แผงประตูสวยมากครับ ลายประตูอะไรก็ยังอยู่ครบ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ ว่ารถยังไม่ได้ทำความสะอาด มาก็สภาพแบบนี้เลย เพราะว่าผมใช้จ่ายตลาดอยู่นะครับ เพราะว่าแฟนผมประกอบกิจการขายอาหารด้วย ก็ต้องไปจ่ายตลาดอะไรประมาณนี้ ผมก็เอาไปใช้งานนะครับ ก็ยังจะมี การใช้งานบ้างนะครับเบาะสวยครับ เบาะสวยทั้งสองข้างนะครับ เบาะสวยทั้งสองข้าง ข้างหลังก็จะเป็นแคปใหญ่ก็สามารถนั่งได้ครับ ก็จะมีตำหนิตรงด้านคอนโซลนะครับ นี่ครับ ก็จะมีรอยขูดน่าจะลูกหลานนะครับ แล้วก็คอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ นี่ครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับนิสสัน NV ตรงนี้นะครับ วัสดุชอบแตกมากนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่เขาแกะออกมานะครับ แกะออกมาแล้วก็จะมีอาการแตกเพราะมันจะมีรอยงัดอะไรแถวๆนี้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนพวกเครื่องเสียงอะไรครับ เรื่องแอร์ไม่ต้องห่วงครับนิสสันแอร์เย็นมาก แล้วก็ติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่ครบนะครับ ตรงนี้ติ๊กเกอร์ของบริษัทของนิสสันนะครับ ยังอยู่ครบเลย สวยมากครับ ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยมาก ถ้ามาแล้วหนีไม่ออกแน่นอนครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังไม่ค่อยมีคนนั่งนะครับ ไม่มีเบาะมาให้นะครับนี่ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้ใส่ใจเลยว่าจะต้องให้คนนั่งนะครับ ไม่มีเบาะมาให้นะครับ ลูกค้าสามารถไปทำขึ้นเองได้นะครับ ตรงนี้แค่พันเดียวก็ได้ละนะครับ โอเครถสะอาดมากๆครับ ผมได้มาก็สะอาดมากนะครับ ตัวปรับกระจกนะครับ ตัวปรับกระจกยังใช้ได้ทั้งสองข้างนะครับนี่ครับ ปกตินะครับรถ 90 ตรงนี้จะหักไปแล้วนะครับ จะหักไปแล้วแล้วก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ แต่คันนี้ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ รถก็ถือว่าสมบูรณ์มากครับ มาดูด้านขวาบ้าง ด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปมันชอบหักกันมากนะครับ ชอบหักกันบ้าง แล้วก็หักกันมากนะครับ หักกันเกือบทุกคัน แต่คันนี้ใช้งานได้อยู่นะครับนี่ครับ สามารถปรับกระจกมาจากข้างในได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้ safe หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ารถค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก อันนี้ผมก็ต้องการันตีอีกรอบนึงว่ารถคันนี้สวยมากจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับยางซิลิโคนใหม่นะครับ ราคามอเตอร์ไซค์ครับ ขนาด iPhone อ่ะเครื่องละ 6-7 หมื่นยังซื้อกันเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ครับแอร์เย็นแน่นอนครับผมการันตีเลยว่ารถคันนี้คุ้มมากๆ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากที่นี่ถ้ารถสภาพแบบนี้ ใครที่ชอบรถ 90 นะครับ ติดตามช่องผมไปเลยนะครับ บางทีผมก็จะเอารถแบบนี้มาบิวแล้วก็มาสร้างคอนเทนต์มาสร้างให้ทุกคนได้ชมเพลิดเพลินไปกับมันถามว่ากำไรผมอยู่ที่ไหนกำไรผมไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเลยครับเพราะว่าทุกอย่างมันคือต้นทุนครับผมขายคอนเทนต์ครับผมไม่ได้ขายเพื่อเอากำไร นะครับผมชอบรถผมก็ทำรถครับ เพราะว่าทำเพื่อความชอบทำเพื่อได้ขับทำเพื่อเก็บ story นะครับผมชอบแบบนี้นะครับผมใช้ว่าความชอบมากกว่ากำไรไม่ต้องพูดถึงครับใครต่อเยอะสำหรับรถที่ผมปั้นนะผมขออนุญาตนะครับผมไม่ได้ว่าลูกค้านะครับผมขออนุญาตให้ลูกค้าเลื่อนผ่านก่อนนะครับเพราะรถคันนี้ค่อนข้างต้นทุนสูงมาก ถ้าเกิดว่าใครรับสภาพได้นะครับลองคำนวณดูนะครับว่าถ้าเราไปซื้อรถคันละ 8-9 หมื่นนะครับสำหรับ Nissan NV คิดว่าสวยแล้วนะครับ ก็ต้องมาทำต่อ แต่สำหรับรถคันนี้ผมทำช่วงล่างให้หมดแล้ว เปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ สีใหม่ทั้งคันรอบคันลูกค้าไปพร้อมใช้งาน แล้วอย่างหนึ่งผมไม่ได้เอารถช้ำมาทำครับ ผมเอารถ body ที่สวยมาทำรถภายในที่สวยมาทำครับสำหรับรถยนต์คันนี้ครับย้ำอีกทีครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 cc twin cam ครับ มาพร้อมกับเกียร์ MT 5 Speed ครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่แรงมากๆนะครับ คันนี้รถน่าใช้มากๆครับ เพราะว่ามันเป็นหัวฉีดแล้ว ไม่ใช่คาร์บูเรเตอร์นะครับ คันนี้เป็นระบบหัวฉีดแล้วเรียบร้อย ช่วงล่างผมโละใหม่ทั้งระบบนะครับ แม้กระทั่งลูกปืนล้ออะไรผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ รถคันนี้ยางใหม่ด้วยครับ พร้อมใช้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ Nissan NV ครับ ปี 1998 ครับ รถยุค 90 ที่เป็นกระบะกระทัดรัดสามารถตอบโจทย์ในการจ่ายตลาด แล้วก็ตอบโจทย์ในแม่บ้านที่กำลังจะหาใช้งานนะครับ อันนี้ผมการันตีเลยว่ารถคันนี้สวยเดิมแน่นอน แล้วก็สภาพ 1 ใน100 หาที่ไหนไม่มีแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้ด้วยครับ 168 Channel ครับสำหรับโต้ง 168 ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ